ครับผมนาวาอากาศตรีบัญชาชุนสิทธิ์นะครับ เป็นประธาน อนุกรรมการร่วมภาครัฐเอกชนเพื่อ ผลิตและพัฒนากำลังคนของอาชีวศึกษา วันนี้ผมมาอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น พร้อมกับคุณกรดท่านผออดุลผอลำปาง แล้วก็คุณวิธาน วันนี้ที่มาเนี่ยเพื่อมาร่วม ในเรื่องของการตรวจประเมิน ซึ่งดำเนินการโดยกพทหรือ แคท ซึ่งนำโดยคุณกรดเสนารักษ์นะครับ ผู้จัดการ ได้ดำเนินการมาแล้ว สอง วันวันนี้เป็นวันที่ สาม การตรวจครั้งนี้ เพื่อจะสร้างมาตรฐานนะครับคำว่ามาตรฐานเนี่ยสร้างกันอยู่แล้ว เพื่อจะตรวจประเมินว่า มาตรฐานของ วิทยาลัยการอาชีพ ขอนแก่น ที่จะเปิดโรงเรียน หรือเรียกว่าสถาบัน ช่างภาคพื้นดินที่มีอาชีพหลักในการตรวจซ่อมอากาศยานเนี่ย เป็นไปตามมาตรฐาน มาตรฐานที่พูดถึงเนี่ยเป็นมาตรฐานของ สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย หรือเรารู้จักกันในนามของกพทหรือ แคท ซึ่งใช้แนวทาง ที่ เป็นไปในลักษณะเดียวกับเอซ่า เมื่อเราตรวจผ่าน แล้วเนี่ยเราจะได้อะไร เราก็จะได้รับทราบว่าโรงเรียนช่างหรือว่าสถาบัน การผลิตช่างอากาศยานที่เรารู้จักกันของวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นเนี่ยจะอยู่ในระดับเดียวต้องบอกว่าในระดับมาตรฐาน และเป็นในแนวทางเดียว หรืออาจจะใกล้เคียงระดับเดียว หรือเป็นระดับเดียวกับ ในระดับ international นะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความเชื่อมั่น ว่า วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น จะ ดำเนินการให้มากที่สุดในขณะที่ดำเนินการมาแล้วเนี่ยเจ็ดปีได้เริ่มดำเนินการโดยท่านผอ.ดุล แล้วก็จะต่อการดำเนินการโดยท่านผอ.ลำปาง วันนี้คุณกรดได้นำทีมกพท เพื่อมาตรวจ ประเมินว่า วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นเนี่ยอยู่ในระดับ มาตรฐานที่ต้องการและเมื่อได้ผ่านมาตรฐานแล้ว หรือถ้าสมมุติว่าเราจะต้องแก้ไขอะไรก็พร้อมที่จะแก้ไข เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยให้ได้ ในเวลานั้นเมื่อเราได้ใบรับรองหรือ certificate แล้วเนี่ยขอให้ทุกท่าน ผมเน้นว่าทุกท่านเชื่ออีกครั้งหนึ่งว่าเราจะ เรียนจะสอนในมาตรฐานที่ได้รับการรับรองและจะรักษามาตรฐานระดับการรับรองนี้ เพื่อผลิต ช่างเทคนิคที่เรียกว่า technician หรือ mechanic ที่เป็นมาตรฐานและก็จะได้เป็นประโยชน์กับวงการการบินหรือ Aviation Community ของประเทศไทยต่อไปครับ
ครับก็ ผมนะครับนายกรดเสนารักษ์นะครับก็ตอนนี้ทำหน้าที่เป็น Lead Auditor นะครับ ก็จริงๆแล้วนี่ได้ร่วมงานกับทางสอชนะครับเจอสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา นะครับซึ่งเราได้ร่วมงานกันมาตั้งแต่ปี หกสอง นะครับในจนถึงปัจจุบันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับเราก็มีความร่วมมือกันก็คือได้คุยกันว่าในส่วนของอาชีวะนะครับซึ่งเป็นสำนักงานเป็นสถานศึกษาทั่วประเทศนะครับหกแห่ง นะครับจะได้เข้ามาทำการรับรองอยู่ในระบบของทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย นะครับซึ่งการรับรองตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เป็น กับเป็นการเพิ่มโอกาสนะครับให้กับ นักศึกษานิสิตหรือเด็กนะครับในทุกภาคของประเทศนะครับได้มีโอกาสได้เข้าสู่ระบบหรืออุตสาหกรรมการบินพลเรือนนะครับซึ่งจะทำให้มีโอกาสได้เพิ่มในส่วนทั้ง อาชีพที่มีรายได้สูงที่เป็น skill labor นะครับของประเทศซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเป้าหมายอันหนึ่งของ เอ อี ซี นะครับของประชาคมสมาคมของอาเซียน นะครับซึ่งเราเป็น เป็นสมาชิกอยู่นะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้ประเทศไทยมีเรื่องของ skill labor สามารถไปทำงานที่อื่นได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งในตัวโปรเจกต์ตรงนี้เนี่ยในอย่างที่ท่านบัญชาได้เคยกล่าวนะครับว่ามาตรฐานที่เราใช้ในการตรวจสอบนะครับก็เป็นมาตรฐานของ อี ซ่า เทียบเท่าซึ่งในอนาคตอันใกล้นะครับทางกปท.เองก็จะออก กฎระเบียบนะครับหรือกฎหมายมาเพื่อรับรองมาตรฐานตัวนี้นะครับซึ่งจะมีผลให้นายช่างภาคพื้นดินของประเทศไทยเป็นที่ยอมรับของต่างประเทศมากขึ้น นะครับในในครั้งนี้ที่มาตรวจที่ขอนแก่นนี้นะครับก็ก็ขออนุญาตเรียนตามตรงว่าโดยภาพรวมแล้วเป็นที่น่าพอใจ มากนะครับอันนี้ต้องเรียนว่าเป็นที่น่าพอใจมากทางกปท.มีความมั่นใจ ในสถาบันนี้นะครับวิชาชีพขอนแก่นนะครับซึ่งเมื่อมีการแก้ไขข้อบกพร่องเสร็จสิ้นแล้วส่วนใหญ่เป็นข้อบกพร่องข้อแนะนำนะครับเราก็จะสามารถมอบใบรับรองได้นะครับก็น่าจะเสร็จสิ้นภายในเร็ววัน นะครับในการนี้ก็อยากจะขอ ชี้แจงกับทาง พี่น้องในขอนแก่นนะครับแล้วก็รวมถึงในสถาบันนะครับโดยเฉพาะยิ่งเด็กที่มาเรียนที่สถาบันนี้นะครับขอให้ท่านมีความภาคภูมิใจนะครับในการที่จะจบจากสถาบันที่ได้รับการรับรองจากกปท.นะครับก็จะเป็นสถาบันที่ท่านได้ ภูมิใจได้นะครับมีความมั่นใจและภูมิใจได้นะครับในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปในอนาคตครับก็ขอแค่จบแค่นี้ครับขอบคุณครับ